ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ชื่อแชมป์ครับ
ชื่อแชมป์เหรอครับแหลงอะไรกันแล้วเนี่ย
ไดมอนด์ไอวีครับ
เฮ้ยเบอร์โหดโหดมีแต่คนโหดเลยปะเนี่ย
ผมไม่ได้เก่งหรอกครับ
โอ้ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหใช่ด้วย ใช่เลย
มันมีหนึ่งมันมี มันก็จะ นะ
มันตายน้องมันตาย ดาวหนึ่ง สวยสวยซ้ำไป ลังหินดาวหนึ่ง มันไม่มีของสู้เราแล้วดักวงได้เนาะ แต่พี่อ้อมดีกว่า เองคอไว้คอไว้เดี๋ยวพี่อ้อม เดี๋ยวพี่อ้อมไปหลอยหลังมัน ตอนนี้ตำแหน่งเราดีกว่า ยิงยิงยิงสกัดไว้ยิงสกัดไว้ พี่อ้อมขึ้นไปยิงมันเลย
ยังไม่ตายยังเรียน อุ้ยเพื่อนมันพูดตายหมดเกม
ตาย นี่ไงเราได้ที่หนึ่งแล้วเนาะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผม BOMNH อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่ในรายการสุ่มทีมสุ่มเสี่ยงกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน อี พี ที่สี่แล้วนะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง rank อ่า Diamond IV กันแล้วนะครับผมเราอยู่ rank Diamond IV แล้วหลายคนสงสัยนะครับถ้าเกิดยังไม่ได้ดูคลิปสอนไต่ rank เนี่ยเราก็ผมจะบอกในคลิปนี้นะครับว่าผม stream ในเพจนะครับคือสุ่มทีมทั้งหมดเลยนะครับถ้าแบบหลายๆคนไม่เชื่อนะครับว่าแบบพี่ไปแอบเล่นโซโล่มาหรือเปล่าก็มีบ้างครับเล่นโซโล่ไปสามตานะครับอ่าสุ่มทีมอ่ะผมสุ่มใน stream นะครับผมสุ่มทีมหมดเลยไม่ได้แบบว่าแบบเชิญเพื่อนมาเล่นเลยก็สุ่มทีมดัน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  stream มาจนถึง Diamond IV แล้วก็ไปทำคลิปไต่ rank โซโล่คลิปที่แล้วอีก หนึ่งคลิปนะครับที่มันบวกมาอย่างนี้นะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มทีมนะครับผมโอเคสำหรับคลิปไต่แรงนอกหมอกเดี๋ยวรอก่อนนะครับรอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาสุ่มทีมสุ่มเสี่ยงก่อนนะครับผมโอเคเราเอาเปลี่ยน skill ให้ก็ได้ครับเผื่อคนดูมันเบื่อ โอเคพี่เอา skill ฮายาโตะออกนะครับแล้วพี่เอา skill อ่าลอล่าใส่แทนนะลอล่าใส่แทนปุ๊บเราก็จะสุ่มทีมกันเลยนะครับผมเอานกไปเหมือนเดิมโอเคไปเลย let's go
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เอ้ยขอขอพาโดดได้หรือเปล่าขอพาโดดได้หรือเปล่า สวย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหอนาฬิกาน้องๆตอนนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปเก็บแต้ม เน่เน่เน่ ไปนี่เลย อู่เรือเลย ไป เฮ้ย เสียงไมค์ใครอะคุยกับท่านผู้ชมดีกว่า ตอนนี้เสียงไมค์น้องเขาแบบพากันแสบหูมาก เราไม่ เราจะไม่สื่อสาร เราจะไม่สื่อสารในเกมละ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะไปอู่เรือนะครับ สำหรับ หลายๆคน ถ้า ถ้า ถ้ามีคนถามว่าทำไมใช้หมัดม่วงนะครับ ก็ หมัดน้ำแข็งใช้แบบบ่อยแล้วไง เอาหมัดม่วงมาออกบ้าง เดี๋ยวหมัดม่วงน้อยใจนะ สุ่มไว้ไม่ได้ใช้นะครับผม โอเค เราก็จะทำการดีดไปข้างในอู่เรือนะครับ เพื่อที่จะได้ฟาร์มแบบสบาย ถ้าเกิดไม่อยากเจอคนถ้า save แต้มจริงๆนะฟาร์มอู่เรือเสร็จเรารีบไปลงสีเลยนะครับผม ก่อนที่พวกสนามยิงเป้าจะเข้าอู่เรือนะครับ ไม่มีคนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า <laughs> ทำไมมันต้องมีคำว่าหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคครับ สำหรับ rank ไดไอวีนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะแบบว่า พาน้องๆขึ้นไปได้หรือเปล่า รู้สึกว่าจะมีตี้ตึงอยู่แบบ มีอ่ะ ที่รู้มีตี้ตึงอ่ะ ไดไอวีไม่เจอตึงได้ไงวะโซโล่มันยังเจอตึงเลยหมดทีมมันจะไปเหลือเหรอเอาตามมงตามมาเลยว่า รีบมาฟาร์มครับทีม ชิบหายแล้วทีมแยกกันอีกแล้วครับ <laughs> นี่แหละครับ สุ่มทีมครับ มันสุ่มเสี่ยงยังไงเหรอ นี่ครับ มันเสี่ยงแรงลบนี่แหละครับ <laughs> ไม่ต้องถ้าเกิดคลิปนี้มันแรงแรงมันลบหรือยังไง พี่ก็จะเอาลงอยู่ดีครับผม เพราะว่าเรายังไม่มี อี พี ที่แบบว่ามันลบเลยครับ มันก็ต้องแบบว่ามันก็ต้องปนกันไปอะแต่ว่า พยายามถ้าไม่ให้มันลบก็อย่าลบเลยดีกว่าครับ <laughs> ถ้าเป็นไม่ได้ก็อย่าลบเลยดีกว่า อันนี้คือบอกไว้นะครับ ถ้าเกิดเกมนี้มันลบหรือว่าโดนเขายิงยังไงพี่ก็จะเอาลงนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบ มีหลาย moment บ้างนะครับ แม่งมีแต่ moment ชนะ โอ้โห จะชนะแบบลูกตาไม่ได้ครับ ในโลกของความเป็นจริง แต่ว่ามันก็ชนะอยู่แล้ว แต่ก็จะพยายามเอาชนะให้ได้นะครับ <laughs> ไม่อยากแพ้เหมือนกัน ตอนนี้รู้สึกว่ามีมากับเราคนหนึ่งครับ คือเบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับ เบอร์หนึ่งมากับเราครับ แปลว่าคนนี้เขาแบบว่า รู้สึกว่าแบบเขาจะเล่นแบบเข้าขากับเราสุดแล้วมั้ง เฮ้ย มาถึงก็แบบจริงให้เราตกใจเลยครับผม เข้าเมืองมาเราตกใจหมด โอ้จบแล้วมีแต่กระเป๋าอะไรก็ไม่รู้ครับ กระเป๋าหนึ่งทั้งนั้นเลย เราจะทำการไปแลกกระเป๋าก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีเกาะหนึ่งแล้ว ไอซ์บอลเราก็มี เราก็ เอ๊ะ อะไรแบบแบบวะ ระเบิดน้ำแข็ง เก็บไปครับ เผื่อได้ใช้ ไม่ได้ใช้ช่างมัน ตอนนี้เราก็แลกกระเป๋าแล้วก็แลกเกาะมาครับ เพราะว่าไอบอลเรามีแล้วหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ไปแลกไอบอลที่หลังก็ได้นะ ว่าเรามีเกาะหนึ่งอยู่เลยที่โดนเปิดเดี๋ยวตายครับ อยากเห็นพี่ไปบงไปบูไหมล่ะสนามยิงปงสนามยิงเป้าอะไรเงี้ย จัดให้ ครับ เราจะดีดขึ้นหลังคาครับ ไม่รู้ว่าความแม่นเรายังจะมีหรือเปล่า เล็งบนหลังคาดีๆครับ โอเคครับ ดีดมาแล้วจังหวะนี้ ขึ้นหลังคาได้หรือไม่ ไม่ได้ครับผม <laughs> ถ้ามีคนบอกเลยโคตรซวย <laughs> เอ้ย ความแม่นหายไปแล้ว ไหนวะ บอมบินเทสที่มันแบบแม่นๆหลังคา มันอยู่ตรงไหนแล้ววะเนี่ย โอเคครับ
เปิดไมค์ด้วย
เขาบอกว่าเราเปิดไมค์ด้วยไม่เปิดครับอย่าบ้า โอ้เปิดไปแบบมีแต่เสียงอะไรกึกกักกึกกักก็ไม่รู้อ่ะเอากราบขออภัยแล้วเอาไม่เอาไม่เปิดเว้ยเปิดแล้วมีแต่เสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเราไม่ได้ยินเสียงเพื่อนอ่ะเหมือนไม่ได้ยินเสียงอะไรเสียงลมเสียงอะไร
ขอโทษ
นะ
แทนสักห้ากล่องก็พอเพียงพอแล้วครับตอนนี้ ขาดแค่ไอซ์บอลนะครับตอนนี้เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้เหรียญไม่ใช่ได้ไอบอลนะได้เหรียญก็ต้องได้ไอบอลครับเพราะว่าเราจะไปแลก เรานกมาครับเราไม่ไปขอไอบอลใครหรอกเออก็รอติดตามเรื่อยๆนะครับผมตราบใดที่ยังไม่รีแรงก็สุ่มทีมสุ่มเสี่ยงก็จะมาเรื่อยๆนะครับว่า
เตเต
สุ่มการสุ่มทีมเนี่ยมันจะไปได้ถึงแรงไหนครับผมเฮ้ยทำไมเลือดผมไม่ไม่ขึ้นสองร้อยยี่สิบวะ เป็นเพราะอะไรอ่ะ อ๋อนี่ดูดิ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะทำไมเลือดผมมันไม่เพิ่มวะอาจจะเป็นเพราะรัชโย ดาเลโนซนโนแค่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ทำการมาแอบอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆนี่ก่อนนะครับเพื่อแบบว่าเดาก่อนครับว่าวงมันจะไปทางไหนเราก็รอดูวงนะครับตอนนี้เพื่อนเราก็เริ่มเดินตามมาเยอะแล้วลองเปิดไมค์ดูดิว่าเขาพูดว่าอะไร
แค่ใช่ไหม
ฮัลโหลครับ น้องๆได้ยินพี่หรือเปล่าน้อง
เปิดไมค์ด้วย
เปิดแล้วน้องได้ยินพี่หรือเปล่าเบอร์สี่ได้ยินหรือเปล่า ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ชื่อแชมป์ครับ
ชื่อแชมป์เหรอครับแหลงอะไรกันแล้วเนี่ย
เดมอนไอวีครับ
เฮ้ยเบอร์โหดโหดมีแต่คนโหดเลยปะเนี่ย
ผมไม่ได้เก่งหรอกครับ
โอ้ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหใช่ด้วยเฮ้ยใครมาใจหมดโอเคครับเดี๋ยวรอดูวงก่อนโอเคตอนนี้วงก็ไปที่พีคนะครับเราเราไปแคมป์กลางวงดีไหมน้องๆไปไปแคมป์กลางวงดีกว่าพวกเรารู้สึกว่าที่พีคน่าจะมีคนนะครับเดี๋ยวเราอ้อมซ้ายขึ้นไปดีกว่า
โอเคพี่
อ้อมซ้ายขึ้นไปแล้วเราจะไปอยู่บ้านไหนดีบ้านกลางหรือไปอยู่ไหนดีบ้านกลางดีกว่าเนาะไปอยู่บ้านกลาง
กลางพี่ กลาง
หรือว่าเราจะอยู่ด้านล่างก่อนเรายังไม่เข้าไปกลางๆเราอยู่ขอบขอบวงก่อนไหมเนี่ยบ้านคนรวยตรงเนี้ยข้างหน้าเราเลย
ตื่นตัวเข้าไว้
เดี๋ยวพี่
หน้าเรามีคนชุบ
ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเราจะไม่ไปทางนั้นไงเพราะว่ามีคนชุบเพราะว่าเดี๋ยวไปเจอสองตี้ เพราะมันเห็นแสงแบบเราเนี่ยตีอื่นมันก็จะไป มันก็จะไปเหมือนเรานี่แหละเดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่าอ้อมซ้ายมาเราไปขึ้นบ้านบ้านกลางดีกว่าบ้านกลางด้านล่างที่โหนไปลงสีอ่ะเพิ่งไปเปิดใครนะน้องเดี๋ยวเรา
เออ
รอ รอวงบีบรอวงบีบอีกทีนึงอ่ะเราค่อยไปบวกเพราะว่ามันเหลือคนให้ยิงอยู่แล้วแหละ
ตัว ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ระวังน้องระวังระวัง เราดักคนที่มันจะมาท้ายวงดีกว่า
เบอร์สี่ สี่ระวัง
เฮ้ยลองแบบนี้ดิไปทำไม
น้องว่าตอนนี้เรามีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งปะ
ใช่ครับมีสิทธิ์ได้ที่หนึ่งแน่นอน้
ไอ มันต้องได้อยู่แล้วแหละตอนนี้
ตัวด้วยพี่ข้างบนหนึ่งตัว
โอเคครับน้อง เราคะแนนอันดับก็ได้อันเนี้ยคะแนน damage เราแบบไม่ต้องเอาก็ได้นะ ตอนเนี้ยอยากได้ที่หนึ่งวะ
มันมาหาวิ่งมาแล้ว โอ้โห
จะบอกนะโดนตี้ตึงยิง ใช่เลย
มันมีหนึ่ง มันก็จะ นะ
มันตายน้องมันตาย
ระเบิดไปนะ
นี่ไงตีตึงจริงด้วย
แล้ว
มันมาชาร์จบ้านเราแล้วเหรอ
ที่เบอร์อะไรเนี่ย
พี่เบอร์สองไง ตีตึงด้วยนะตีดีลีทเมื่อกี้นี่
ผมก็คิดว่าพี่ต้องเบอร์สอง ผมเห็นพี่
ไปไปน้องน้องน้องอ้อมอ้อมซ้ายมาอ้อมซ้ายมา
เป็นคน หลบ
อ้อมลงมาข้างล่างมา แต่พี่จะพาเข้าวง
โอเคพี่
อ่ารู้สึกว่าตอนนี้จะเล่นเป็นแบบว่าเป็นระเบียบมากขึ้นนะ เพราะว่าเราสุ่มเจอ rank Diamond มันก็เลยแบบว่าเล่นดีนิดหน่อย ที่พี่เคยสุ่มเจออ่ะพี่เคยสุ่มเจอแบบไปคนละทิศไปคนละทางอ่ะเล่นเล่นคนเดียวอ่ะ อันนี้ก็ดีอยู่นะที่แบบมารวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอ่ะ เราอ้อมซ้ายให้สุดเลยอ้อมเข้าวงเลยเพราะว่าเรารู้แล้วว่าบ้านกลางมันมีคนเราอ้อมซ้ายมาสุดเลย
ใช่ครับ ผมเห็นบ้างกลางมีคน
ใช่
แคมป์ กด
เองก็เองเองก็เห็นในโดรนใช่ไหมล่ะในโดรนมันมีคนอะเนินเนินเนิน
โดนไหมพี่โดนไหม
พี่โดนยิงว่ะน้อง
ฉันต้องการกล่องยา
โอเคโอเค มาเบอร์สี่มาขอยา ไปสองกล่อง ยาฉันหมดละไม่มีมังกรด้วยนี่หว่า
ธรรมดาน้องธรรมดา
นี่
พี่เติมไม่นานแล้วพี่เลิกเติมแล้วพี่ว่าจะเลิกเติมแล้วเนี่ย
ผม ก็มี ผมก็มี
เราดักวงมัน
ผมเรียกไม่
แต่ว่าวงน่าจะบีบไม่รู้ว่าไปไหนแต่ว่าตอนนี้เราดักไปก่อนมันวิ่งเข้าโรงเรียนไปตัวหนึ่งไม่รู้มันตายอยู่หิน ดาวหนึ่ง สวยสวยซ้ำไปหลังหินดาวหนึ่ง มันไม่มีของสู้เราแล้วดักวงได้เนาะ แต่พี่อ้อมดีกว่า เองคอไว้คอไว้เดี๋ยวพี่อ้อม เดี๋ยวพี่อ้อมไปหลอยหลังมัน ตอนนี้ตำแหน่งเราดีกว่า ยิงยิงยิงสกัดไว้ยิงสกัดไว้ พี่อ้อมขึ้นไปยิงมันเลย
ยังไม่ตายพี่เรียน อืมเพื่อนกูตายจบเกม
ตาย นี่ไงเราได้ที่หนึ่งแล้วน้อง ชิวชิวชิว
พอเป็นเพื่อนเลย
เอ่อเพื่อนพี่เต็มอ่ะน้องรับไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
เองเองมาดูเองรอดูคลิปนี้ใน YouTube เลยเดี๋ยวพี่อัพลงให้ดู
โอเคพี่
เองจะดูหรือเปล่า แค่นี้แต่โอ้ย damage ถึงด้วยเหรอ <laughs> มีเรา damage ถึงคนเดียว <laughs> เราบอกเต็มนะครับผม นี่แหละครับที่ผมเอาไปเล่นกับน้องๆเมื่อกี้นี่มันก็คือ step ที่เอาไว้ดัน rank Grandmaster นะครับผม ก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปบู๊อะไรมากเราเอาตำแหน่งที่ได้เปรียบแล้วก็ เมื่อกี้ที่เราสุ่มได้เนี่ยถือว่าทีมดีนะครับ ทีมดีเนี่ยไม่ได้ถึงไม่ได้หมายถึงว่าฝีมือจะดีอย่างเดียวนะครับ ทีมดีที่ที่พี่หมายถึงเนี่ยก็คือเชื่อฟังคนในทีมนะครับ ก็คือแบบแบบไม่รั้นอ่ะก็คือแบบนั่นแหละแบบนี้แหละเขาเรียกว่าทีมดีครับผมสำหรับคลิปสุ่มทีมสุ่มเสี่ยงของวันนี้เราก็ได้ที่หนึ่งไปแล้วนะครับผมตอนนี้เราเหลืออีกตาหนึ่งน่าจะขึ้นแดงนะครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะครับ ผมจะยังไม่เล่น ผมจะเก็บไว้ทำคลิปอ่าไต่แรงโซโล่ดีกว่านะครับผมสำหรับสลับกันไปสลับกันมาไต่แรงโซโล่สุ่มทีมสุ่มเสี่ยงไปนะครับ เป็น อี พี อี พี ไปสำหรับ อี พี สี่ ของวันนี้ก็ไปแล้วครับผมเจอกัน อี พี ห้า นะครับ สุ่มทีมสุ่มเสี่ยง เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ได้ความรู้กันบ้างหรือเปล่า ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้นะครับผม ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ